ค่ะเด็กๆคะ ค่ะเมื่อกี้เด็กๆได้ดูคลิปเกี่ยวกับ การจัดกลุ่มวัสดุที่ใช้ทำวัตถุใช่ไหมคะและเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมลองทำดูในหน้าหนึ่งร้อยสิบสามไปแล้วนะคะเด็กๆก็ เข้าใจหลายๆคนก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะแม่แดงจะให้เด็กๆได้มาทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะในหนังสือ อ่ะแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการจัดกลุ่มวัสดุอ่ะการจัดกลุ่มวัสดุมาดูนะคะ แบบฝึก แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะให้เด็กๆดูภาพแล้วบอกเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัตถุ นะคะ นะคะอ่ะวัตถุก็คือสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะส่วนวัสดุก็คือสิ่งที่ใช้นำมาทำอย่างเช่น พลาสติก ยาง ไม้ นะคะอะไรอีกคะแก้วผ้านั่นคือเราเรียกว่าวัสดุนะคะอ่ะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วมาดูภาพเลยมันมีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนะคะ ดูข้อที่หนึ่งเลยเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มคืออะไร เด็กๆทราบไหมคะเอาลองสังเกตสิคะ ดูดูกลุ่มที่หนึ่งดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะมันต่างกันยังไงเด็กๆดูนะคะ ต่างกันยังไงคะ อ่าต่างกันตรงที่วัสดุที่ใช้ทำกลุ่มที่หนึ่ง ดูวัส วัตถุทุกชิ้นเลยทำจากอะไรคะ ทำจากอะไรคะ ทำจากพลาสติกอ่าเก่งมากเลยต่อไปกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองทำจากอะไรคะมีดินสอ มีเขียงอันนี้เป็นเขียงนะคะแล้วก็เก้าอี้ทำจากอะไรคะ ทำจากไม้นะคะวัตถุที่วัสดุที่ใช้ทำก็คือไม้ฉะนั้นเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มข้อนี้ก็คืออะไรคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือ อ่าวัสดุที่ใช้ทำนั่นเองนะคะวัสดุที่ใช้ทำนั่นเองเด็กๆก็เขียนเลยว่าวัสดุที่ใช้ทำนะคะ อ่าวัสดุที่ใช้ทำ วัสดุที่ ใช้ ทำนะคะ วัสดุที่ใช้ทำต่างกันนะคะอ่าเราใช้ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุ วัตถุก็คือสิ่งของนั่นเองนะคะ อ่าได้แล้วนะคะทีนี้เรามาดูว่ากลุ่มที่หนึ่ง ทำมาจากอะไรใช้อะไรทำ กลุ่มที่หนึ่งทำมาจากอะไรคะ ทำมาจาก พลาสติกอ่ากลุ่มที่หนึ่งเด็กๆก็เขียนเลยกลุ่มที่หนึ่งทำมาจาก ทำมา จาก พลาสติก นะคะ อ่า ตรงนี้สระอานะคะ ทำมาจากพลาสติก อ้าว ทีนี้มาดูกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองทำจากอะไรคะ ทำมาจากไม้ อ่า ทำมาจากไม้นะคะ ทำมาจากไม้ อ่า ทีนี้เด็กๆก็สามารถที่จะทราบแล้วว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มของข้อที่หนึ่งก็คือวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั่นเองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งทำมาจากพลาสติก กลุ่มที่สองทำมาจากไม้ ทีนี้มาดูใน ข้อที่สอง ข้อที่สองเลย ข้อที่สองให้ทำเองนะคะ ข้อที่สอง กลุ่มที่หนึ่ง อ่า ดูสังเกต สังเกตจากอะไรเอ่ย เหมือนกันเลย ทั้งสามชนิดมีอะไรที่เหมือนกันคะ อ่า มีสีที่เหมือนกันก็คือสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็กลุ่มที่สอง มีสีที่เหมือนกันก็คือสีแดงนะคะ สีแดง ฉะนั้นเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มก็คือ ก็คืออะไรคะ สีนั่นเอง เด็กๆก็เขียนเลยว่าสีนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง สีอะไรคะ สีเขียว กลุ่มที่สอง สีแดง อ่า เด็กๆเข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง แม่อ่า ข้อที่หนึ่ง แม่แดงได้ทำตัวอย่างให้ดู ทีนี้กลุ่มที่สอง เด็กๆทำเองนะคะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆ อ่า นะคะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้แม่แดงนะคะ อ่า ช่วงนี้นะคะ เด็กๆ แม่แดงอาจจะเข้าไปส่ง คลิปให้เด็กๆช้านิดนึง เพราะว่ามีเพื่อนๆบางส่วนนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนกับแม่แดงนะคะ เพราะเราแบ่งเป็นสองกลุ่มจะเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่ที่โรงเรียนก็ได้ แล้วแต่ความสมัครใจของเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ฉะนั้นบางครั้งแม่แดงอาจจะส่งส่งงานเข้าไปช้านิดนึง ส่งคลิปเข้าไปช้านิดนึงนะคะ นะคะ เด็กๆรอแม่แดงนะคะอ่าสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ